นักบินยั่วยั่วครับยั่วยั่ว
ยั่วคักยั่วเนี่ย
ยั่วยั่วครับนักบินครับทอดนักบินทอดนักบิน
โอ้ยจะถอดข้างไหนถอดน้ำที่ฟองใส่
แบบยั่วยั่วแบบยั่วยั่วเลยครับพี่น้องครับ
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดลื่นบ้านหนึ่งเมืองขอโอ้ย
ไม่อย่างเดียวนี่ กระทอดแบบยั่วยั่วให้พี่น้องเห็นตัวให่ญ่นี่เออ
นี ทอดเงยหน้าขึ้นฟ้าได้บ่
นี่นี่ครับอย่าง
ย่ำบ่ น้ำน้ำฟองใส่แล้วกินเลย
เอากูจีตากูจีเห็นจีเนาะ
ห่วย
เนี่ย นี่นะครับอันนี้ทอดปลานะครับ นี่นี่ทอดนักบินนะครับเออ
มื้อกินอาหารทะเลเนี่ยจากนั้นมื้อนี้
คือเป็นนักบินแบบว่านักบินซุปเปอร์นักบินมีใบจาตั้ง <laughs> นักบินจัมโบ้
โอ้นักบินสปอร์ตเนี่ย
เออ หรือว่าตะกะแตนโม่ที่เฮาเอิ้นก็หรือว่าได้
อืม
ตะกะแตน เอ่อตะกะแตนตำข้าว
เนี่ย
เออตะกะแตนตัวนี้อืมเอาครับ
ตะกะแตนตะ
แบบจัมโบ้จัมโบ้อืม
ตะกะแตนพัน
อืมพันไหนพันปัก
พัน ตะกะแตนนาอยู่
อืมใจปลุกลูกเอามาให้มัน
เอออืม
เออแม่มองเดียวเราซื้อให้ได้กินด่วนเด้ไอ้เก็บไว้เด้ครับว่า
ครับ แม่นอยู่
มาเราเด่นเนี่ย
ไปหางมาอยู่เปิด
กินแล้วเฮ็ดเวียก คันกินแล้วนอนเว้นนี่บ่ได้
นอนเว้นให้มัน
ตายไปเป็นงู
ให้มันใหญ่กว่า
บ่ คือแล้วแล้วเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
ตักเฮ็ดเวียกนั่งเฮ็ดผู้เดียวโลกก็สินอนเว้นถ่า